เฮ้ยมีให้ถ่ายรูปยืนยันจัดส่งด้วยวะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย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  อะไรวะเนี่ย ใหม่โหมดใหม่ สวัสดีวัยรุ่นยืนยันอาหารทุกท่านนะครับ <laughs> เด็ดที่อะไรมาเยอะแยะไอสัตว์กูนี่ ปรับตัวไม่ทันงงมากเมื่อกี้ เจอระบบยืนยันตัวตนนะครับเจอแล้วเพิ่งเจอเมื่อกี้เลยนะ ไม่ใช่สิระบบยืนยันอาหารนะเจอตัวแรกเมื่อกี้เลยเพิ่งโดนเดี๋ยววันนี้เรามาลองวิ่งแบบเต็มวันนะครับแล้วดูว่า มันต้องยืนยันอาหารแบบไหนขั้นตอนการยืนยันยังไงนะครับแล้วก็ระบบเนี่ยมันจะมาเมื่อไหร่นะ มันก็เป็นระบบป้องกันอาหารอะไรของเขาแล้วครับที่เขาทำมาเพื่อกันคนโกงหรืออะไรหรือการทำงานหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราไปทำงานกันนะวันนี้มา test ด้วยว่าโรบินฮูดเนี่ยแม่งแตะเดียวแม่งเฮี้ยนจริงไหมนะครับก็เลยลองกดโรบินฮูดด้วยนะวันนี้ วิ่ง2แอปว่าจะเอาให้ได้สัก อย่างละ500 500 1,000พอดีโอเคไป let's go เบื่อว่ะไม่อยากตอบผู้ชายเลย มันมีคนไม่เชื่อไว้ว่าผมอ่านชื่อร้านทันนะเว้ยเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังแล้วก็ดูด้วยว่ากดไม่กด โคตรเท่ โอเคเริ่มตัวนี้เลย <coughs> แฟตแคท กดไม่ทัน no ให้ดัน CPU หรือเปล่าวะ เมนวาร์ปขนาดนี้ ก็ดันนี่หว่า โดนดองกดแต่ไม่ได้นะครับ โรบินฮูดมาครัวช้าง33ไม่ทันอด ดิงกินเตี๋ยวไม่ทันอีกแล้ว ยายนโอ้โหขนาดยายนยังกดไม่ทันเลย จอยข้าวหมูทอดคลองถนน อยู่ใสว่ะ เฮ้ยมีให้ถ่ายรูปยืนยันจัดส่งด้วยว่ะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ยโหมดใหม่โหมดใหม่ อะไรอ่ะ เห็นไหม easy ไม่ต้องใช้เลยพวกกระจอก <laughs> มันมี FC ที่ไหนไม่รู้ add กูมาเว้ยบอกพี่คะแนะนำโทรศัพท์ให้พ่อหน่อยกูก็เลยบอกได้จ้าถามว่าพ่อขับที่ไหนจ๊ะพ่อตา ชอบกะเพราหมูกรอบแต่ถ้าชอบผมแล้วก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณปั๊มตายด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ กูแม่งขยะแขยงตัวเองตอนใส่เสื้อสีนี้ชิบหายเลยพูดเพราะเกินเฮีย สวัสดีครับขอบคุณมากนะครับอ้วก ทำไงได้งานบริการก็ต้องทำเนาะ ต่อหน้าอีกอย่างลับหลังก็อีกอย่างละกูอ่ะ เราก็วิ่งโรบินฮูดด้วย ส่วนเจ้าอื่นก็ได้หมดนะครับ Shopee โรบินฮูดนะรออยู่นะสปอนเซอร์ ตัวนี้ก็ไม่มีให้ยืนยันอาหารแล้วนะครับน่าจะมีแค่ครั้งเดียวนะตอนนี้เกือบจะ2 ทุ่มแล้วนะครับ ไม่มีให้ยืนยันนะครับ มีแค่ครั้งเดียวนะ ตอนที่ช่วงแอปล่มนั่นแหละ เดี๋ยวรอลูกค้าตอบก่อนตอนนี้2 ทุ่มนะครับเดี๋ยวดูตัวนี้ว่า ก็ไม่ต้องยืนยันอะไรอีกแล้วนะ ยืนยันแค่ตัวเดียวแหละน่าจะ ประมาณนั้น ตอนนี้ได้ประมาณ700แล้วนะครับอีก300มันจะเลิกแล้ว ประมาณ 6-7 ตัว เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นฟอร์ซ่าดีกว่าปวดตูดว่ะ กูก็ทำได้ประมาณนี้แหละไอ้เหี้ยใครเก่งก็เรื่องของพวกมึงฮะมึงเก่งมึงเก่งมึงก็ทำคลิปของมึงไป โอเควัยรุ่นวันนี้ก็ 10 โมงนะจนถึง 4 ทุ่มครึ่งนะประมาณนี้ น่าจะประมาณนี้นะได้แมนได้ นะปิ้ง โรบินฮูดได้ประมาณ273นะครับประมาณนี้นะ สำหรับระบบถ่ายรูปการยืนยันการรับอาหารเนี่ย เจอแค่ตัวเดียวนะครับตัวตอนที่ระบบมันล่มนะเจอแค่ครั้งเดียวเท่านั้นก็ไม่เจอเลยก็ขั้นตอนนะครับก็คือก่อนที่เราจะ จบงานนะครับเหมือนสแกนหน้าเลยก่อนส่ง ซึ่งจะต้องถ่ายแบบว่าเราถืออาหารนะครับแล้วก็ถ่ายติดเสื้อ LINE MAN หรือว่ากล่อง LINE MAN นะ ส่วนใครที่ยังไม่มีเสื้อไม่มีกล่องนะครับให้เซลฟี่ หน้าตัวเองนะถือกับอาหารว่าถ้า ส่งอาหารให้ลูกค้าไปแล้วนะครับให้เซลฟี่หน้าตัวเองนะครับ ยืนยันสแกนหน้านะ ก็โอเคส่วนโรบินฮูดนะครับก็ผมก็บอกไม่ได้ว่าแตะเดียวเนี่ยมันมีผลจริงไหมนะครับเพราะว่าพื้นที่ที่ผมอยู่มันงานมันน้อยมากๆอ่ะแล้วคนแม่งก็รอเยอะ สำหรับตัวผมนะถ้าจะเอาเวลาไปรอโรบินฮูดแบบว่า5 นาทีมา1ตัว10 นาทีมา1ตัวผมไปเอาเวลาไปซอยงาน LINE MAN ดีกว่า เข้าใจปะก็คือแบบว่า LINE MAN มันงานเยอะกว่า ทุกครั้งที่พยายามรอโรบินฮูดนะ งาน LINE MAN ก็จะเด้งมาแบบปิ้ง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 เป็น10ตัวก็เลย ไม่รอดีกว่าเสียเวลาที่จะรอแบบว่างานตัวเดียวอ่ะไปกด LINE MAN ดีกว่าอันนั้นถ้ามีอีเวนต์อื่นยังไงก็เดี๋ยวมาคุยกันนะครับเจอกันคลิปหน้านะฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะมีสปอนเซอร์นะ อดใจรอสักหน่อยหรือว่าไม่เอาดีวะ ไม่แน่ใจว่าคิดอยู่โอเคเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ